ปีนบันไดเก็บบักยมเองพี่น้อง มาลุ้นว่าสิได้บ่มื้อนี้สิได้ตำบ่น้อ
เก็บบักยมพี่น้อง ตาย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 
ปีนไปอีก ปีนขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
บ่บ่บ่ย่านตก โอ้ย อันน้อยใหญ่
มะยมหน้าบ้านนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นบักยมหน้าบ้านพี่น้อง เก็บมา แล้วสิมาตำได้บัดนี้พี่น้อง แซ่บๆสวงๆ
เริ่มหั่นหอมแดงพี่น้อง ซอยๆจักหน่อยเวลาตำมันจึงตำง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ซอยประมาณพอดีแหละ เพราะเราสิเอาจั่งใดเราก็สิเอาไปตำอยู่แล้ว ก็หั่นไว้ก่อน แล้วก็จากนั้นเราก็จะ หั่นตะไคร้ต่อ ตำมะยมสูตรนี้สิใส่ตะไคร้นำพี่น้อง เวลาตำเนี่ยมันสิได้มี เอ่อ เครื่องกลิ่นหอม มันสิแซ่บกว่าเดะพี่น้อง กว่าบ่ใส่เนาะ แล้วก็ขั้นตอนตำก็ใส่พริก พริกแห้ง แห้งจัดมันจะได้ตำง่ายพี่น้อง ตากให้แดดจัดจัด ตำใส่พร้อมกับ
ผ่าเข้าครัวเฮ็ดหยังก็แซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บ
ตะไคร้นี่แหละ ตำจนมันแหลก แล้วก็ เอาบักยมที่เรา ล้างไว้นั่นแหละ เอามาเด็ดเอาขวดมันออก ป๊าด อ่อนซอนนี่ปลูกอยู่หน้าบ้านเด้พี่น้อง ปลูกมาแปดปี พึ่งได้กินบักยมนี่แหละพี่น้อง โอ้ย อ่อนซอนคัก ลูกงาม อ่า แล้วก็เราก็ตำ ตำ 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 จ้า ตำจนมัน ได้พอดี เอา มันก็ได้พอยำนำ บ่ต้องแหลกมาก ตำให้มันเข้าเครื่อง เดี๋ยวเราสิใส่ปลาร้าเข้าไป ถ้าตำบ่แหลกมันก็สิบ่เข้าเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นเราก็จะใส่หอมแดงลงไป แล้วก็ใส่มะเขือเหลือง ลงไป สิได้ตำมัน เราก็สิมาเริ่มปรุงรสพี่น้อง ใส่น้ำปลา ประมาณหนึ่งช้อนชานี่แหละพี่น้อง ตามด้วยพระเอกของเรา ปลาร้าต่อนค่ะพี่น้อง สองสามช้อน ขึ้นอยู่กับ บักยมที่เราใส่น้อยใส่หลายเนาะ เพิ่มเติมได้ ซิมแล้วก็ยังเติมได้อีก ถ้าเกิดว่าเราชอบรสแบบนัว แหน่ก็ใส่หลายเติบ แต่นี่หนูเอาแบบพอดีพอดีเนาะ แล้วก็ตำให้เข้ากัน แล้วก็ซิมเบิ่ง ถ้าบ่พอจั่งใดก็ใส่อีกได้ แต่ตัวนี้มันรสออกมาพอดีแล้ว มื้อนี้เราบ่ใส่น้ำตาลพี่น้อง ตำแบบลาวๆเรานี่แหละ
เสร็จแล้วจ้าพี่น้องตำมะยมหน้าตาออกก็จะได้ประมาณนี้เนาะ บัดเฮาสิไปซีมันได้บัดเนี่ย แซ่บๆ เสร็จแล้วจ้าพี่น้องตำมะยมเดี๋ยวซิมให้เบิ่งได้บัดเนี่ย แซ่บๆ แซ่บๆพี่น้อง อือหือ อ่ะสวงวะพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง อีกคำพี่น้อง
แม่เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดครับ อืม
ตอนแม่ถามแม่ แม่
ครับ แม่นาวาผ่าเขาครัวให้อย่างก็แซ่บให้อย่างก็แซ่บ อ่ะสวงวะพี่น้อง หายง่วง อยากให้แม่นาวา เฮ็ดเมนูหนังอีกเห็นพี่น้อง เฮ็ดเมนูอย่างอีกก็ แนะนำเข้ามาได้เลยนะคะคอมเมนต์ลงมาเลยค่ะ แม่นาวาก็สิเฮ็ด เมนูแซ่บๆให้พี่น้องได้เบิ่งกันจ้ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะคอมเมนต์ลงมาเยอะนะคะ